จริงๆ จุดเริ่มต้นของโครงการนะครับมันเริ่มจากเราได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมชมที่โรงคั่วกาแฟอเมซอน แล้วเขาก็เลยคุยกับเราเนี่ยฮะเขามี waste ตัวหนึ่งที่เขาเป็นปัญหาของเขาก็คือตัวเยื่อกาแฟ เวลาที่เอาเม็ดกาแฟสดไปคั่วมันจะมีเปลือกหุ้มเมล็ดกาแฟครับส่วนเนี้ยที่หลุดออกมามีปริมาณสักประมาณ 1% ของกาแฟที่คั่วเวลาที่มันออกมาจากกระบวนการจริงๆอ่ะมันจะเป็นลักษณะที่เปียกชื้นสิ่งที่ตามมาคือมันจะส่งกลิ่นเหม็นพวกแมลงวันหรืออะไรที่ไปไข่เพราะว่าต่อให้เขาเอาไปฝังกลบหรือเอาไปใส่ต้นไม้เป็นเหมือนเป็นปุ๋ยครับมันก็จะมีข้อเสียที่ตามมาก็คือพวกเนี้ยจะมีความเป็นกรดทำให้ดินเนี่ยเสียสภาพได้ แรกๆเป็นรุ่นที่แบบมาพร้อมกับน้ำเลยฮะชื้นแฉะมากอันนี้เราใช้ไม่ได้แน่ๆเราก็ต้องมาทำให้มันแห้งก่อนหนึ่งก็คือเราอาจจะต้องมีการอบแห้งเพื่อให้มันมีความชื้นไม่เยอะสองก็คือต้องมีการบดเพื่อทำให้ขนาดมันเล็กลง เราเป็นคนที่วิจัยเกี่ยวกับพวกวัสดุเราก็เลยเอาพลาสติกรีไซเคิลครับมาผสมกับตัวเยื่อกาแฟเป้าของโครงการเราครับเราอยากจะลดให้ได้มากที่สุดนั่นแหละแต่ณวันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันยังมีข้อจำกัดอยู่ในระดับหนึ่งอย่างเยื่อกาแฟครับเราใช้ได้เนี่ยสูงสุดก็คือ 20% ในการที่จะเอามาผสมเป็นวัตถุดิบนะครับแต่เราก็ไปช่วยในการที่เราเลือก เอาพลาสติกที่เป็นรีไซเคิลมาเสริมเพื่อที่ มันจะได้มีสัดส่วนของการใช้ พวก waste ที่มากขึ้นนะครับ ที่เราคาดหวังจากตัวเยื่อกาแฟนะครับหนึ่งเรามองว่าเขาเองเป็นวัตถุดิบเพราะฉะนั้นมันไปลดสัดส่วนวัตถุดิบอื่นๆสองก็คือตัวเยื่อกาแฟเองครับเนื่องจากเป็นส่วนที่สัมผัสเม็ดกาแฟตอนที่คั่วเพราะฉะนั้น character เขาเองเขาจะมีกลิ่นที่ติดมา3ก็คือพอเวลาที่เรามาใส่ครับพอสัดส่วนที่ใส่มากขึ้นไปเรื่อยๆปรากฏว่าหน้าตา หรือรูปลักษณ์ภายนอกมันจะดูคล้ายๆไม้ มันก็เลยเป็นที่มาว่าตัวนี้มันมี character เฉพาะมีกลิ่นเฉพาะมีสมบัติเฉพาะ เวลาที่เราผลิตพลาสติกสักอย่างหนึ่งออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นะครับเราใช้อายุมันสั้นมากเราเลยอยากพยายามจะมองหากลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เราใช้มันค่อนข้างนานเราก็เลยไปหา partner ครับเป็นบริษัทที่เขาผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้อยู่เขามีแบรนด์ชื่อว่าฮูเราก็เลยเริ่มที่จะทำงานร่วมกันมา เราก็พัฒนาลองผิดลองถูกจนสุดท้ายแล้วครับเราก็จะได้เป็นคอลเลกชันหนึ่งออกมาที่ตัวแผ่นรองนั่งหรือตัวพนักพิงทำมาจากตัววัสดุที่เราพัฒนาขึ้นมาเป็นพลาสติกรีไซเคิลผสมกับเยื่อกาแฟ ถ้าวันนี้เราบอกว่าเราปักธงเราอยากจะเอาไปแทนไม้ ภาพที่เราเห็นปลายทางร่วมกับ partner เราอะครับ คือเก้าอี้หนึ่งตัวต้องไม่มีอะไรที่ทำจากไม้จริงและ ต้องมาจาก waste ทั้งหมดอันนั้นคือ end game ที่เราอยากจะไปถึงแต่ณวันนี้ครับอย่างที่บอกว่าเรามีความพร้อมเราทำเป็นแผ่น เราพร้อมไปทำพนักพิงก่อนเราเริ่มไป replace แค่บางส่วนก่อนเพื่อที่จะได้ ให้ผู้บริโภคครับเห็นความเป็นไปได้ณวันนี้ครับสิ่งที่เราทำมันน่าจะทำให้ผู้บริโภคเริ่มเห็นความเป็นไปได้ในการที่เราจะทำสุดท้ายแล้วมันมาจาก waste ทั้งตัวอย่างน้อยๆถ้าเรามีเทคโนโลยีที่ลดได้ส่วนหนึ่งแล้วเราควรจะ ผลักดันออกไปเพื่อให้เกิดการใช้งานแล้วเราค่อยพัฒนาร่วมไปนะครับดีกว่าที่เราต้องรอให้มันเยอะๆแล้วกว่าที่มันจะเกิดการใช้งานอย่างแพร่หลายครับ ผมว่ามันจะไม่ทัน <laughs> เพราะว่าปัจจุบันปัญหาเรื่องของ waste เรามีกันค่อนข้างเยอะแหละ สิ่งที่ทุกคนเริ่มได้เลยนะครับในการจะช่วยโลกใบนี้ไม่จำเป็นต้องใช้วัสดุพวกนี้ไม่จำเป็นจะต้องซื้อ product พวกนี้อันดับแรกคือลดขยะครับอันนั้นคือสิ่งที่ทุกคนช่วยกันได้อันนั้นผมว่าอันนั้นเป็นสิ่งสำคัญเราอยากให้เรื่องตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ ทุกคนเห็นความสำคัญมากกว่าณวันนี้เรามี เรื่องของ PM 2.5 ที่มันเป็นผลจากการกระทำของมนุษย์เรามีขยะปนเปื้อนในทะเลเรามีไมโครพลาสติกทุกอย่างครับมันเกิดจากสิ่งที่เราทำมาที่เราใช้มา
สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด